สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของคนที่ชอบส่องนะคะ ส่อง แต่อันนี้มันเป็นแบบว่าเวลาแมว เวลาพวกสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องแมว น้องหมา เวลาส่องบ้านอื่นอ่ะมันน่ารักเนาะ แต่ถ้าเวลาที่คนเนี่ยยุคนี้เขาก็จะมีแบบว่าส่องนะ ส่องมือถือกันนะคะว่าเฮ้ยเขาออนหรือเปล่า เขาไฟเขียวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ความเศร้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าส่องแล้วเราก็พบว่าคนที่เคยรักเรานะคะ หรือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ของเรา แล้วอยู่ๆเขาหายไปเนี่ย แต่ปรากฏว่า โอ้เขาไฟเขียวเนาะ เขาไฟเขียวคือออนเนาะ แต่ในขณะที่เขาคบกับเราเนี่ย เขาก็อาจจะโอ้ไม่มีเวลาไม่เล่น Facebook นะคะ ไม่เล่นอะไรต่างๆ ไม่เล่นมือถืออะไรว่าไปนะ เวลาอันเนี้ยเขาเรียกว่าส่องแล้วเจ็บ แปลว่าเป็นพฤติกรรมที่เราหาเรื่องทุกข์เข้าตัวนะคะ วันใดก็ตามที่ผู้ชาย เขาไปจากเราเนี่ย จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกค่ะ มันแปลว่า มัน เขาเรียกว่าสัมพันธภาพมันไม่แข็งแรงมากพอค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าฝ่ายหนึ่งจะต้องไปคอยตะกายส่องอย่างเงี้ย เอาเวลานะคะไปทำอย่างอื่น เชื่ออาจารย์นะ นี่พูดจากใจเลยนะคะ เนี่ยก็ส่องอยู่อย่างเงี้ย จะส่องอย่างนี้นานไหมเวลาส่องนะคะนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าเราพอนะคะ พอคือพอใจในสถานการณ์นะคะ พอใจนะ คำว่าถ้าเรามีคำว่าพอนะ มันจะดีนะ พอเลย เพราะฉะนั้นการบ้านของ ท่านที่ติดตาม ช่องนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบไปส่องเขาเนี่ย นะ หรือว่ามีปัญหาแบบเขาเรียกว่าสัมพันธภาพแบบที่เขาเรียกว่ามันไปต่อไม่ได้ แล้วยังรู้สึกเศร้าอยู่ ยัง move on ไม่ได้ ยังต้องคอยไปส่องเขาเนี่ยนะคะ การบ้านคือให้สะกด คัดคำว่าพอนะ แล้วก็พอ พอ พอ เดี๋ยวมันพอได้เองค่ะ พอเถอะนะ พฤติกรรมที่มันทำให้เรา เจ็บอะนะ ดูแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะ ถ้าส่องเขาแล้วรู้สึกสบายใจก็ส่องไป แต่ถ้าส่องแล้วรู้สึกไม่ดี ส่องแล้วรู้สึกเสียดายอดีตที่ผ่านมา หรือส่องแล้วรู้สึกเจ็บปวด ส่องแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมทำกับเราแบบนี้ ทำไมอยู่ๆเว้นวรรคความสัมพันธ์ หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่บนความไม่เข้าใจ นะ การบ้านไปคัด <laughs> เผลอๆลายมือจะสวยขึ้น พอค่ะ พอเราพอได้เนี่ย มันจะทำให้เราพอใจในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหตุการณ์ใดก็ตามในชีวิตนะคะ ถ้าสมมุติว่าในความสัมพันธ์ อาจารย์ไม่แนะนำนะคะ สัมพันธภาพใดก็ตามที่มันเป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคนไม่เอาค่ะ มันทำให้เราเหนื่อยนะ แล้วมันทำให้เราไม่ไว้ใจ ความรักมันต้องมีคำว่าไว้ใจ เข้าใจไว้ใจกันนะคะ แต่ถ้าจะต้องเป็นแบบเนี้ย แล้วมันถ้าเป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคน มันก็ต้องมีฝ่ายที่ต้องน้อยใจ เสียใจ เห็นไหมคะ กังวลใจ มันเป็นแต่พลังงานด้านลบอะ เรา มีอายุไม่มากนักนะ บางคนก็ไปเร็ว บางคนก็ไปช้านะคะ เราก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ ทีเนี้ย เราต้องให้เวลากับชีวิตที่มันเหลือ จะเอาเวลาไว้แบบส่องเขาทุกวันเหรอ เนาะ นะ แล้วก็จะต้องยอมความเจ็บปวด ถ้าอยากจะมีสัมพันธภาพก็ต้องยอมที่จะต้องเป็นสามคน รักสามเศร้าเราสามคนเหรอ ไม่เอาหรอกเนาะ พอเถอะ พอนะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเอาเป็นสถานการณ์อะไรนะ รักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยนะคะ แล้วถ้ามันเป็นขี้หมดเลยนะ อย่างเงี้ยนะ มีแต่คิดไม่ดีกันทั้งสามคนน่ะ อันเนี้ยเป็นพลังงานด้านลบนะ ซึ่งไม่ควรจะมี ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยสักคนหนึ่งด้วยซ้ำไปในความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นใครไม่จบ เราก็ต้องพอนะ <laughs> พอความพอมานะ พอกันที พอกันทีได้เนี่ย แล้วเราจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะพอใจนะคะ พอเราพอนะ แรกๆนะคะ แรกๆเวลาที่เราจะตัดจบ หรือจะให้เริ่มที่จะ ตัดความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตน่ะ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันทำให้เราเหนื่อย ทุกฝ่ายเหนื่อยหมดนะคะ ไอ้ฝ่ายชายก็ต้องคอยโกหกตอแหลเนาะ ฝ่ายหญิงก็ต้องโอ้มาแย่งชิงดีชิงเด่นกับอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีเลยนะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะคะ แรกๆของการตัดความสัมพันธ์นะ มันไม่มีใครหรอกที่จะหัวเราะร่านะคะ มันก็อาจจะต้องมีสภาวะที่เศร้า แต่อาจารย์จะบอกเลยนะว่า มันไม่นานหรอก มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนอาจจะนาน ระยะเวลาบอกไม่ได้ค่ะ กำหนดไม่ได้หรอกว่า เสียใจ 7 วัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือทำบุญ100วัน เสียใจ100วัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อะ มันแล้วแต่คน แล้วแต่กรณีนะคะ ก็ต้องถามดู ก็ต้องวิเคราะห์ดูว่า ไอ้คนเนี้ย มันน่าเสียดายไหมล่ะ <laughs> ไอ้คนที่แบบว่า ที่ทำกับเราแบบเนี้ยนะ เนี่ย ยัดเยียดสัมพันธภาพแบบรักสามเศร้าเราสามคนให้อ่ะ น้องคิดว่าคนแบบนี้มันน่าเสียดายไหมอะ มันสมควรไหมต้องไปส่องมันอะ แล้วส่องแล้วไปเจอเขารักกันก็เจ็บอีกไหมโอ้ยไม่หายอย่าหาเรื่องนะไม่เอาเศร้าก็คือเศร้าค่ะนะคะถ้าเศร้า ก็ยกหน้าขึ้นให้สูงก็อย่าไปจมดิ่งกับมันนะคะแต่ก็ไม่ต้องไปฝืนมากร้องไห้ได้เจ็บก็ร้องไห้ได้แต่ก็อย่านานร้องไห้แบบปลดปล่อยแต่อย่าร้องนานเดี๋ยวมันดูเป็นบ้า ร้องสลับกับหัวเราะนี่ก็น่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่า ร้องได้ก็ต้องถามตัวเองว่าอะ พออย่างวันนี้ น้ำตาไหลได้ปริมๆเล็กน้อยค่ะไม่เป็นไรค่ะเรามีอารมณ์เรามีสภาวะอารมณ์ได้ค่ะปกตินะคะการร้องไห้ไม่ผิด นะแย่จังทำไมเราต้องอ่อนแอไม่แย่ค่ะนะคะมันเสียความรู้สึกเราก็ร้องไห้มันเสียใจเราก็ร้องไห้อันนี้เป็นคนปกตินะคะ ร้องได้นะคะแต่ต้องมีสติ พอสติมาปั๊บอาจจะร้องอีกนานไหมล่ะอ่ะมีอะไรทำไหม ถ้ายังไม่มีอะไรทำก็ไปทำอะไรฮะไปคัด <laughs> ไปคัดนะไปคัดตัวพอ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 ตัวเนี้ย นอกจากคัดลายมือจะสวยขึ้นแล้วเนี่ยคำว่าพอ มันจะลงสู่จิตใต้สำนึก แล้วหลังจากนั้นก็คัดคำว่าพอใจพอใจกับสภาพ ที่เป็นนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะเหมือนฝนน่ะฝนตกเดี๋ยวมันก็หยุดตกน้ำตามันไหลในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็แห้ง มันปกติค่ะแล้วก็เคล็ดลับในการร้องไห้จันจะบอกเลยวางน้ำไว้ขวดนึงเลยนะคะเวลาที่เราร้องไห้ร่างกายเราเสียน้ำแล้วก็ดื่มน้ำไป นะก็ดื่มน้ำก็ดื่มน้ำร่งน้ำแร่อะไรไปเลยนะให้มันมีคุณภาพไปนะคะมันก็จะมีช่วงที่เราเสียใจเศร้าเสียใจมีช่วงที่เราแบบจี๊ดนะ โกรธเกรี้ยวกราดมีค่ะทำไมทำกับฉันแบบนี้อะไรเงี้ยเห็นไหมเป็นสภาวะอารมณ์ทางลบทั้งนั้นแหละ ซึ่ง มันทำให้เรามีพลังงานด้านลบในใจเราอะ ความคิดเราก็เป็นลบอะมันไม่ดีนะคะ อาจารย์แนะนำนะคลิป ที่อยู่ในช่องนี้นะคะคิดดีมี EQ ให้ฟังต่อเนื่อง นะคะ ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำอีกคลิปหนึ่งคือคลิปฝึกสมาธิและใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึกซึ่งเป็นข้อมูลทางบวกแนะนำให้ฟังเลยค่ะใครที่นอนไม่หลับก็ฟังไปเลยนะคะจะดีมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายถ้าคู่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> กระดาษชำระกับอุจจาระ <laughs> ถ้าเราเป็นคู่แบบเนี้ยยังไงกระดาษทิชชู่ก็ต้องเปิดอุจจาระอยู่ดี อยากเป็นคู่แบบนี้หรอ เห็นไหมคะนอกจากเป็นคู่ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยยังมายัดเยียดสัมพันธภาพแบบที่รักสามเศร้าเราสามคน ไม่เอาไหมคือชีวิตมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวิตมันต้องมีการวางแผนอะไรให้กับชีวิตตัวเองนะคะ สมมติว่าเรารักใครเนี่ยรักได้นะแต่ถ้าจะเอาใครเข้ามาเป็นคู่ชีวิต เอามาอยู่ในชีวิตเราเนี่ย มันต้องดูนะ ถ้าคนคนนั้นมาแล้วเราเดือดร้อน หรือเรารู้สึกเครียด หรือเราอ้าวมาอีกแล้ว เรื่องมาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องพิสูจน์รัก ด้วยความเพิ่มความเครียดให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์รักด้วยการ ให้ตัวเองสุขภาพจิตเสีย ไม่จำเป็นนะคะ รักตัวเองก่อนเลย สุขภาพจิตเป็นเรื่องที่สำคัญนี่เรื่องนี้อาจารย์เน้น บันทึกบทเรียนค่ะ นะ ความรักมันก็มีบทเรียนนะคะ ที่มันให้เรา เราก็ เก่งขึ้น แกร่งขึ้นนะคะ บันทึก แล้วเวลาที่มีใครที่มีปัญหาไม่สบายใจอกหักรักคุด เราปลอบเขาได้แบบ โดนใจเขาเลยนะ เพราะเราผ่านประสบการณ์แบบนั้นมา เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันไม่ใช่เวลาตอบปัญหาความรักอ่ะ มันก็ไม่ใช่อ่านหนังสือ5เล่ม10เล่มแล้วมาตอบนะคะ หรือไม่ได้ไปอ่านหนังสือจิตวิทยาแล้วมาตอบ หรือแบบไปเอาทฤษฎีนั้นทฤษฎีนั้นมาตอบอะไรอย่างเงี้ย มีค่ะ แต่มันต้องร่วมกับประสบการณ์มันถึงจะได้ความรู้สึก เมื่อเราเรียนรู้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้สมมตินะเรามีแฟนมาแล้ว4คนเนี่ย โอ้โห เราเนี่ยไงจิ๊กซอว์เลยนะ มันก็จะทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นนะคะ แล้วจิ๊กซอว์ตัวนี้มันก็จะไปเติมเต็มบางอย่างในชีวิตของเรา วันนี้เรายังมองไม่เห็นค่ะ แต่วันหน้า เราจะเข้าใจว่าไอ้จิ๊กซอว์ที่เราต่อไว้นะ บทเรียนต่างๆที่เราเรียนรู้ไว้เนี่ย มันก็เหมือนจิ๊กซอว์ที่เราต่อเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าที่ผ่านมาสัมพันธภาพของเราอ่ะ มันไม่ได้ช่วยกันดูแลนะ เหมือนแบบช่วยกันรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นรักอ่ะ มันก็ทำให้ต้นไม้มันไม่เติบโตไงคะ มันก็เป็นสัมพันธภาพที่ไม่แข็งแรง นะ มันก็จึงทำให้เอาละเราก็ต้องไปส่องเขาอย่างเงี้ยนะ หรือเราก็ต้องออกแรงในสัมพันธภาพเนาะ แล้วก็เจอแบบอย่างเงี้ยนะคะ เจอแบบรักสามเศร้าเรา3คน เป็นสัมพันธภาพที่ไม่แข็งแรง นี่คือภาพของสัมพันธภาพที่ดีนะคะ คือรักและ สร้างแล้วก็รักษาสัมพันธภาพที่ดี คือช่วยกันรดน้ำดูแล ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ ต้นไม้ก็จะเติบโตค่ะ เราก็ต้องกลับไปตรวจดูนะคะว่าไอ้ต้นไม้ต้นรักของเราเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยหรือเป็นไม้ยืนต้น มันก็ต้องเป็นต้นไม้ที่เติบโต แต่บางคนก็อาจจะเคยเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นนั่นแหละ แต่ถูกปลวกกินข้างใน ก็แปลว่าสัมพันธภาพมันไม่แข็งแรงนะ มีปลวกกินไม้แบบเนี้ยนะคะ เนี่ย ถ้าสัมพันธภาพแบบเนี้ย ไปต่อ ถ้าส่องแล้วก็ดูว่าเอาเถอะต่างคนต่างอีโก้สูง นะคะ แล้วถ้าสัมพันธภาพที่ผ่านมามันเป็นแบบเนี้ย นัดเลยค่ะคุย <laughs> ทำความเข้าใจ แต่ถ้าสัมพันธภาพที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของการโกหกหลอกลวง รักสามเศร้าเราสามคนไม่เอา พอนะใส่ชีวิตดีๆให้กับเรา นะคะ อันนี้จำเป็น และถ้าที่ผ่านมาสถานการณ์ของเรา เหมือนแบบบางทีเราเจอสภาพแบบรักสามเศร้าเราสามคนแล้วเรารับไม่ได้ แล้วเราต้องหาเหตุผลเนี่ยบางทีความรู้สึกมันเหมือนถูกถีบตกเรือ แล้วหลายท่านแบบจมดิ่งอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย สภาพแบบเนี้ย เพื่อนสมมตินะคะไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็ช่วยไม่ได้นะ มันลึกอะ เราก็ต้องค่อยๆนะ ทำตัวให้เบา แล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นมา เนาะ นะคะแล้วก็ มันก็จะค่อยๆดีขึ้น นะคะแล้วก็ถ้าวันนี้ บางท่านก็ได้ละลอยขึ้นมาแล้วเอาพอละนะพอละหลังจากที่สะกดคำว่าพอเป็นนะคะ เนี่ยหลังจากที่สะกดคำว่าพอเป็นแล้วก็กำหนดเป้าหมายใหม่ในชีวิตไม่เอาอะชีวิตแบบเนี้ย รักสามเศร้าเราสามคนไม่เอาไม่เอานะเลือก เป้าหมายนะคะในชีวิต คว้าดาวเลยนะอยากทำอะไร หาหน่อยว่าเราเก่งอะไรนะคะ มีดีตรงไหนพรสวรรค์ของเราคืออะไร แล้วก็ คว้าดาวนะคะกำหนดเป้าหมายแล้วก็ทำมันค่ะ นี่คือความโดดเด่นของเรานะคะอย่าเอาคุณสมบัติข้อดีๆคือเราเป็นคนเก่งคนดีอ่ะอย่าเอาไป ให้แบบว่าเขาเรียกว่า เสียเวลานะกับ ความเศร้าเศร้าได้แต่ถ้านานเกินไม่โอเค อย่าเหมือนอยู่ในสภาวะจมน้ำนานเกินไปอย่างเงี้ยไม่เอามันไม่ดีกับตัวเรานะคะหรืออยู่ในสภาพที่แบบคิดแต่เรื่องไม่ดี อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะคะนะก็ตรวจสัมพันธภาพนะคะจะโกรธ จะแค้น ไม่เอา ต้องจัดชีวิตใหม่นะ ทีนี้อาจารย์ก็หยิบแบบประเมินวงกลมมาดู ของน้องคนหนึ่งนะคะ อย่างน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้เขาก็จะประมาณมองไกลๆหน่อยนะน้องคนนี้ก็จะประมาณว่าเนี่ยเป็นคนที่ดูเลยนะคะให้คะแนนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ต่ำ อย่างเนี้ยก็คือไม่มีความสุขนะ คนที่ให้คะแนนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ต่ำเนี่ย ไม่มีความสุขแปลว่าน้องจะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ อาจารย์ก็จะให้คนมาที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยทำแบบฝึกหัด ความพอใจอะไรบ้าง รูปร่างหน้าตา น้ำหนัก ฐานะ หน้าที่การงาน การเงิน ความสามารถ คือค่อยๆคิดให้เขาเขียนด้วยตัวเองนะคะ ก็ต้องฝึกที่จะพัฒนาความพอใจนะคะ น้องก็จะได้ไปต่อได้ แล้วก็ถ้าใครก็ตามเนี่ยที่แบบให้คะแนนเนี่ยไอ้เรื่องของการให้อภัยเนี่ยให้คะแนนน้อยเนี่ยก็ต้องฝึกที่จะให้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราให้อภัยได้มันเป็นพลังงาน ดีแล้วนะเหมือนเราปลดล็อก เราก็จะประสบความสำเร็จง่าย เราก็จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและเป็นกับสภาพที่แบบเป็นไงคะ สภาพการอยู่คนเดียวก็ได้มีความสุข แล้วก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยชีวิตมันคือการเรียนรู้ มันก็ต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ แล้วก็บันทึกข้อเรียนรู้ไว้นะคะ มีเท่านี้เองนะ อะไรที่ไม่ดีเราก็จัดการชีวิตอะเหมือนปัดกวาดชีวิตอะนะคะ อาจารย์เปิดกล่องอันนี้ทำไว้นานแล้วแหละเพิ่งเจอ <laughs> ทำไว้แล้วก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวดูซิวันนี้จะพูดเรื่องอะไร หนูนะคะ หนู ก็หนูตัวนี้ก็เป็นหนูที่เขาเรียกว่ามุ่งความสำเร็จนะคะ ก็อาจารย์ขออวยพรแล้วกันนะคะ ให้คนที่ กำลังอยู่ในสภาพที่แบบเรียกว่ามาลอกมาแลกผิดหวังในความรักนะคะ กำหนดเป้าหมายให้เป็นจริงนะคะ แล้ว ทำมันค่ะ อะไรที่จะทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายก็ไม่เอานะคะ ไม่เอา มีภาพนี้ในใจ ภาพผู้หญิงคว้าดาวค่ะนะคะ อย่าไปคว้าอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ เรามีคุณค่านะคะ มีคุณค่าในตัวเอง ใครที่ มีพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติเรา เราก็ เพ่น <laughs> ดีกว่านะคะอ่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ให้อาจารย์ได้มีโอกาสในการทำความดี แม้ว่าจะปลอบอกปลอบใจ ไม่ค่อยเก่ง <laughs> แต่ก็พูดตรงๆตามความเป็นจริง อาจารย์ก็จะไม่ไปบอกว่า เขาจะกลับมาแน่อะไรเงี้ย อาจารย์จึงไม่ได้ทำอะไรในเชิงของการทำนายนะคะ แต่ว่าถ้าเล่าถึงสภาวะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์อยากทำนะคะ แล้วก็วิธีฮีลใจก็แนะนำไปแล้วนะคะ ลอง ฟังทวนก็ได้ค่ะ พอนะ วันนี้เทคนิคการฮีลใจคือรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและเป็น แล้วก็เห็นภาพความสำเร็จของตัวเองนะคะ ย้ายการจดจ่อค่ะ ย้ายการจดจ่อจากสิ่งที่มันไม่ คิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็มาทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับใจของเรา ทำในสิ่งที่ดีต่อใจของเรานะคะ วันนี้วันพระค่ะ ทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ